สวิตช์ไม่ดีวะ เนี่ย เนี่ยไม่ติด เนี่ยถึงจะติด แล้วกดหลายทีสวิตช์ไม่ดีปะ สามสิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ถ่ายข้างใน แล้วเอาไปนั่งข้างหลังดิ ที่เดินไปนั่งนั่งหลัง เอาแอร์มันก็ออกดิ ยี่สิบสี่ สี่ยี่สิบหก ยี่สิบเอาฝั่งนี้เย็นก่อน สิบแปด อ๋อ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เห็นไหมเห็นว่าเย็นแล้ว อ่ะ เย็นแล้ว เก็บป่ะ แอร์มันออกดีเอากด